วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอัมพวาครับ
วันนี้เราไม่ได้มาเดินเล่นนะครับ เรามาทำอะไร
พาบีมมาดูพี่ทอมเล่นดนตรีครับนี่
ที่
ร้องเพลงนักร้องนักร้องร้านเจ้าสำราญ วันเสาร์นะวันนี้เรามาวันเสาร์
ของกินแบบอย่างเยอะ กุ้ง
เขาทำไฟของขายเพียบเลยครับวันเสาร์ เจอแล้วเจ้าสำราญอ๋อเขาทางนี้นี่เอง เนี่ยหาตั้งนาน <laughs> เรามากับเจ้าถิ่นครับ ต่อไปรู้แล้วว่ามาตรงไหน
จอด
นี่มาถึงร้านแล้วครับว้าว ร้านติดริมน้ำนะครับ อุ้ยมีสองชั้นนะบี เห็นปะข้างบนก็มี ไปนั่งโต๊ะก่อน แจ๋วเลยติดริมน้ำเลยทอมจองโต๊ะให้ นี่ดูสิ เรือที่เคยพาบีมไปนั่ง ชมเกาะชมเกาะ โอ้ฝั่งนู้นเป็นวัดครับ นี่ทางตรงนี้ออกมาจากตลาดน้ำอัมพวาเนี่ยตรงนี้ เรือออกไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปชมเกาะถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นกลางคืนนะไปดูหิ่งห้อย นี่ร้านอยู่ข้างโรงพักครับ บรรยากาศในร้านติดริมน้ำ เดี๋ยวรอเวลาครับรอลุงทอมขึ้นไปร้องเพลงครับอาหารมาแล้วครับ
เรียกเจ้านำเข้าหรืออะไรก็ตาม
ใช่ครับ
บีมกินต้มยำกุ้งเลยเหรอเอาข้าวไหมบีม
ได้ก็อยาก
ว่าทำอะไรครับ หยิบเฟรนช์ฟรายจิ้มต้มยำก็กิน โอ้โห
อร่อยไหม
เป็นไงรสชาติ
มันได้ feeling หนึ่งอ่ะ
ไหนคุณโชว์ซดน้ำต้มยำหน่อยครับกินเห็ดด้วยกินเห็ดด้วย โอ้โหเป็นไงเผ็ดไหมเผ็ดไหม วิกินจริงอ่ะ อ๋อกุ้งกุ้งกุ้งเอากุ้งอุ้ยบีมมีพริกนะ สุดยอดครับเขากินจริงอ่ะ
นั้นแผนกกินครับมีแผนกแกะ
นี่แม่แกะให้นี่ อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด
แผนกกิน
เอาเป็นไฟครับเป็นไฟครับนี่คุณหิวข้าวเหรอ <laughs> อุ้ยมันกุ้ง
เอาครับช้อนคุณมา
มันกุ้งอันนั้นอ่ะ
ใส่มาดิ
อุ้ยนั่นเฟรนช์ฟรายไหมอ่ะ
เป็นไฟมันกุ้ง
โอ้โห สูตรไหนครับเนี่ย
เป็นไฟต้มยำมันกุ้ง
เอาข้าวมาบีมได้อิ่มเอาปะ ข้าวจานไหม
ยังไม่กินอ่ะ
อันนี้อะไรครับแม่บีลืมแล้ว
ยำทะเล
ยำทะเลกรอบไม่ใช่เหรอ
อุ้ย ต้องตักน้ำซกๆเลย
ยำทะเลกรอบ อืม
ยำทะเลกรอบเอา อ๋อมาเขาให้เอา เป็นไงครับ
แซ่บครับ
แซ่บ ขอบ้างเอามา จิ้มน้ำจิ้มน้ำด้วยจิ้มน้ำด้วยจิ้มน้ำ ระวังยศระวังยศ
ไก่ทอดเกลือครับ
เป็นไงอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
เมนูอีกอย่างเรามาแล้วไก่ทอดเกลืออุ้ยน่ากินนะบีม หิวข้าวเลย โอ้ยตอนนี้เขากินไก่นะครับกินไก่ จิ้ม หมับเข้าให้ซับบอซับบอ กับข้าวอร่อยทุกอย่างครับร้านนี้ ลุงทอมเล่นดนตรีแล้วเป็นนักร้องแล้วเจอ FC ครับ สั่งอะไรมาอีกครับ
ปลาหมึกแดดเดียวครับแล้วก็ปลาทูทอดกรอบยำ
อ๋อปลาหมึกแดดเดียว ปลาทูทอดกรอบยำอ่ะชิมครับชิม
นี่
โอ้บรรยากาศดีจริงๆกินข้าวฟังดนตรีสดริมน้ำ เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อยครับ
ที่นี่ยำอร่อยนะอาหารที่สั่งมาอร่อยทุกอย่างต้มยำกุ้งน้ำข้นก็เด็ด อ่ะอันนี้ครับ ปลาทูกรอบยำ ยำเนี่ยสุดยอดอยู่แล้วอร่อย ไปงานลุงทอมร้องเพลงเพราะไหม ป๋าไม่เคยบอกบีมแหละว่าลุงทอมเป็นนักร้อง
เขาบอกไม่คิดเลยว่าลุงทอมจะร้องเพลงเพราะขนาดนี้
โอ้เราเจอเพื่อนเราครับ เจอตัวเงินตัวทองครับ ขึ้นต้นไม้ครับเดี๋ยวเราจะโชว์ขึ้นต้นไม้ แขกทุกท่านดูนะครับบรรยากาศแบบนี้ไม่ได้มีเห็นบ่อยๆนะครับ
ขึ้นต้นไม้สงสัยจะโดดน้ำ
เดี๋ยวจะโดดน้ำโชว์แล้วนะครับโดดน้ำโชว์
เขาจะขึ้นมาฟังเพลงครับ
อ๋อเขามองนักดนตรีไม่เห็นนะครับเขาเลยต้องขึ้นมานะครับ
เอาดูดิปีนต้นไม้เฉยเลย
อ๋อระวังไฟช็อตนะ อ๋อยังไปอีกยังไปอีก
แน่นอนอะ หรือว่าจะโดดลงน้ำแน่เลยขึ้นไปนอนไม่ได้ขึ้นไปนอนข้างบน
ขึ้นไปนอน ขึ้นไปนอนหรือเปล่า
อ๋อบีบขึ้นต้นไม้ได้เลยไง
โอ้บรรยากาศดีจัด ว่าขอชมวิวหน่อยครับขอชมวิวหน่อย บีมา iPad ถ่ายเลยอ่ะซูมดิซูม เห็นแล้วอ่ะ
ขึ้นมานอนสงสัย
เฮ้ยเดี๋ยวมีโดดแน่เลยอ่ะคอยดูนะ
นอนดูวิวนอนดูวิว
น่าจะมาบ่อย
ลงทางเดิม
เอาไปแล้วครับกลับแล้วครับกลับแล้วครับ
เอาโดดน้ำ
อ๋อยังไงยังอ้าวลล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 ยัง ครับยัง
ขึ้นมาแค่เนี้ย แล้วก็ลง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ลงเร็วด้วยเอา
เดี๋ยวไฟช็อตนะ
อะไรไหล
สไลเดอร์สไลเดอร์ ขึ้นไปดูไงว่ามีอะไรกินมั้ง ลงน้ำไปแล้ว
ฉลาด
ไหนขอดูรูปที่บีมถ่ายหน่อยโอ้ยไม่บีมถ่ายไม่ชัดเลย
มันมีคลิปด้วย
เหรออ๋อ ไปแล้วว่ายน้ำแล้ว
คงจะตื่นเต้นกว่านี้ถ้าเป็นจระเข้
อะไรครับแม่บี
ปลาครับ
ไหนเอาข้าวให้เขากินดิ
เนี่ยเต็มเลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเขามารอ เอาข้าวให้เขานั่นน่ะเขากิน
โอ้
ปลาเสือกพ่นน้ำอ้าวจมไปแล้วเอาที่ลอยๆหน่อยดิ
สู้ในนี้ด้วยเหรอ
อยู่นี่ไงเอาผักชี นั่นน่ะเห็นปะ ผักชีไม่กิน
เขามาดูไง
มาดูมีอะไรกินมั่ง ข้าวอะกินแน่ โอ้เต็มเลย
อุ้ยหลายตัวมากเลยนี่
น่าจะมารอเศษอาหารบี เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายบีเฟรนช์ฟราย
ดูด้วยว่าอยู่
เฟรนช์ฟรายดูดิกินเปล่า
อ้าว
อ้าวเฟรนช์ฟรายไม่กินครับ
เขาบอกไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบกินข้าวสวย
ต่อ
กินเอาไปแล้วมาลุงทอมพักเบรกครับตอนนี้ลุงทอมพักเบรกเดี๋ยวขึ้นอีกทีกี่โมงครับ
ประมาณ10
10 นาที10 นาทีเดี๋ยวขึ้นไปลองต่อเบรก2แล้วก็จบเลยฮะเบรก2
โอเค ตอนนี้แม่บีพาน้องบีมออกมาเดินหาขนมกินนะคะพาเด็กไปเดินดูครับของกินว่ามีอะไรกินบ้าง นี่เราเดินย้อนกลับมาทางนี้ละ เมื่อกี้ไปสุดฝั่งนู้นไม่มีขนมที่บีมอยากกินนะครับ ก็เลยมาทางนี้ต่อ ที่ร้านนี้ที่บีมมาซื้อโมเดลข
ก็เจอสตรุ
องเล่นเนี่ย ร้านโมเดลของเล่นเพียบ นี่ร้านขนมในตำนานที่บีมซื้อกินนะครับ <laughs> จำได้ป่ะวันนั้นบีมมาซื้อ นี่ครับสรุปสุดท้ายเขามาที่ร้านน้ำปั่นเขามาซื้อโอริโอปั่นไอติมไม่มีกินโอริโอปั่นก็ได้ใช่ไหม โอเคนี่ใช่ไหมครับ โอริโอปั่นโอ้โหคุณได้มาแล้วครับเดี๋ยวกินสบายใจใช่ไหม เดี๋ยวแม่ซื้อนี่ก่อนขนมปัง แม่อยากกิน ปังปิ้งเตาถ่านบีมเอาอะไรครับเนยนมหรือเนยน้ำตาล น่ากินน่ะ
เนยนมน้ำตาล
ตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่ร้านอาหารแล้วนะครับกลับไปนั่งกินข้าวต่อ
อุ้ยน่ากินอ่ะ
อันนั้นอะไรครับเนยนมน้ำตาล อันนี้เนยนม
อ๋อปังปิ้งเหมือนกันใช่ป่ะ
ใช่
อันนี้เนยนมน้ำตาล
อันนี้เนยนม
อันนั้นเนยนมอย่างเดียว อ่า ตอนนี้ลุงทอมก็เลิกเล่นดนตรีแล้วครับเรากำลังเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ตรงนี้แบบจุดเช็คอินถ่ายรูปใช่ป่ะบีมถ่ายรูปกับสุกี้ไหม
ปารู้จักเลยเหรอ
อ่ะก็บีมพูดเมื่อกี้อะสุกี้อ่ะ 1 2 3นี่ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับจุดถ่ายรูปนี่
มีแมวเยอะเลยอ่ะ
มีแมว ร้านกระเพาะปลายังไม่ปิดเลยครับ ร้อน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 นะครับ
น้องบีม
ส่องไฟส่องไฟ
หนูว่าเราช่วงนี้ปิดเทอม
ร้านหายไปเยอะมากนะ น่าจะ น็อกโควิดไปอ่ะ เชิญครับ